สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนไปทำขนมปังนะครับสไตล์เวียดนามนะครับ นั่นก็คือบั๋นหมี่นะครับหรือว่าขนมปังฝรั่งเศสเวียดนาม เป็นขนมปังที่ผมอยากทำมานานแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปทำฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ในโถผสมนะครับก็จะมีแป้งทั้งหมดที่ผมใส่รวมกันไว้นะครับแล้วก็มีเกลือนะครับยีสต์นะเดี๋ยวเราจะใส่รวมกันไปเลย นะถ้านวดมือเนี่ยผมจะใส่ทุกอย่างรวมกันนะครับ แต่ว่าไม่ให้เขาโดนกันโดยตรงแค่นั้นเองครับอันนี้เป็น ช็อตเทนนิ่ง นะไว้ใส่ตอนหลัง น้ำนะครับน้ำเย็นนะใช้น้ำเย็น ส่วนผสมนะครับกระจายตัวดีใส่ของเหลวของเราลงไป จากนั้นนะครับคนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันก่อน ส่วนผสมเข้ากันนะครับเทลงบนพื้นโต๊ะนะครับแล้วก็นวด ค่อยๆนวดนะครับ ตัวนี้นะครับนวดง่ายนะส่วนผสมไม่ได้แฉะมาก พอส่วนผสมเริ่มรวมตัวหรือว่าโครงสร้างเริ่มดีขึ้นนะครับผมก็ใส่ ช็อตเทนนิ่ง ลงไปเลย ใครจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันหรือว่าเนยก็ได้นะครับ นวดนะครับนวดไปเรื่อยๆ พอตัว ช็อตเทนนิ่งนะครับเข้าสู่ตัวแป้งโดเนาะเขาก็จะมีความแฉะๆนิดนึงนะครับผมจะเปลี่ยนจากการนวดเป็นการฟัด เราก็จะฟัดไปเรื่อยๆฟัดจนผิวเขาเริ่มมีความเนียนขึ้นแล้วก็แป้งโดติดมือน้อยลง นะครับแต่ว่าไม่ได้แบบนวดเนียนจนเหมือนแบบผิวเขาเรียบเลยนะครับ แค่โครงสร้างประมาณแบบเนี้ย นี่แบบนี้ผมโอเคแล้ว ครับจากนั้นก็ใส่ภาชนะพักไว้นะภาชนะเราก็ทาด้วย ช็อตเทนนิ่ง นะครับใส่ลงไปคลุมหน้าหรือว่าปิดฝาผมจะพักไว้ประมาณ30นาทีนะครับ เดี๋ยวครบเวลาเรามาดูกัน อันนี้ครบ30นาทีแล้วนะครับเปิดฝาออกทำการยืดแล้วก็พับโดนะครับ น้ำที่ผมเอามาใช้ก็เป็นน้ำเปล่านะครับคือน้ำกินนี่แหละ นะ ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็รวบลงไป ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็รวบลงไป นะอันนี้ก็เป็นการช่วยพัฒนาโครงสร้างของตัวแป้งโดเช่นกันนะครับ ค่อยๆนะครับปั้นให้เขาเป็นก้อนกลม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลุมหน้าพักไว้อีกนะครับผมจะพักไว้อีก30นาที อันนี้ครบเวลานะครับ มาดูกัน โดขึ้นฟูใช้ได้เลย เทแป้งโดลงบนโต๊ะ ผมจะตัดแบ่งนะครับจะตัดแบ่งก้อนละประมาณ120 กรัม นะ อันนี้ผมจะไม่ได้ไล่อากาศออกนะครับจะแผ่ๆเขาออกนิดหน่อย นะเพราะว่าเราต้องการฟองอากาศเช่นกัน ตัดนะครับ แล้วก็ชั่งนะครับก้อนละประมาณ 120 กรัม หรือใครอยากจะได้ไซส์เล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ปรับได้ตามสมควรเลยนะครับ จากนั้นนะครับ pre-shape เป็นก้อนกลม รวบเข้ามา อันนี้นะครับทำผิดนะทำเป็นทรงกระบอกนะ โอเค วางเรียงพักไว้นะครับ อันนี้นะครับปั้นเป็นก้อนกลม อย่างเบามือนะครับ เก็บปลาย ทำจนครบนะครับ ผมจะคลุมหน้าแล้วก็จะพักโดไว้ประมาณอีกสัก 30 นาทีนะครับ พอครบเวลานะครับ ก็มาขึ้นรูปจริง แป้งโดมานะครับ อันนี้จะทำง่ายกว่าตัวขนมปังบาเก็ตหรือว่าขนมปังฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าสัดส่วนของเหลวเนี่ยน้อย นะครับ แล้วก็นวดง่าย นะวิธีการขึ้นรูปก็นะครับ ขึ้นรูปคล้ายๆกัน นะพับมา1/3หลังจากนั้นก็รวบปลายมาชนกัน แบบนี้นะครับ เก็บ โอเค เก็บปลายให้สนิทนะครับ แล้วก็คลึงออกนิดหน่อย วางเรียงพักไว้บนผ้านะครับ ถ้าใครไม่มีผ้าพรูฟนะครับ ก็วางไว้บน กระดาษรองอบก็ได้นะครับ ก็โรยแป้งกันติดเยอะๆนิดนึงนะ ครบแล้วผมก็จะคลุมหน้าจะพักไว้อีกประมาณ 45 นาทีนะครับ ผ่านไปสัก 20 นาทีวอร์มเตาไฟประมาณ 220-230 องศา พอครบเวลานะครับ เตาอบก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆย้ายนะครับ ตัวโดขนมปังฝรั่งเศสเวียดนามนะครับ ชื่อยาวมาก นะเราจะย้ายโดไปบนกระดาษรองอบนะครับ นี้ติดนะครับ เดี๋ยวขออันนี้ละกัน ย้ายนะครับ วางบนกระดาษ ทำจนครบนะครับ ผมจะโรยแป้งบนหน้านิดหน่อย นะครับ แป้งที่เอามาโรยก็คือแป้งขนมปัง จากนั้นก็กรีดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยกรีดยังไม่เก่งนะครับ จากนั้นนะครับกรีดจนเสร็จเอาขนมปังเข้าอบ ในเตาอบเนี่ยผมจะมีข้างล่างเนี่ยจะรองด้วยหินไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ อันนี้ก็ใช้ถาดนะครับมาคว่ำ แล้วก็สไลด์ขนมปังเข้าไป จากนั้นนะครับราดน้ำร้อนลงไป ปิดนะครับ แล้วก็อบนะครับ ผมจะอบประมาณ 16 นาทีนะครับ 16 ถึง 20 นาที ครบเวลานะครับ เอาขนมปังออกมา สีโอเคเลยนะครับ แล้วก็มีเปลือกที่แข็งขึ้น กำลังดีเลยครับ 120 กรัม เดี๋ยวพักให้เย็นนะครับ เรามาชิมรสชาติกัน ตอนนี้นะครับตัวขนมปังนะ เวียดนามบาเก็ตวันนี้ผมโมเตาใหม่นะครับก็ปกติเนี่ยผมจะใช้สเปรย์น้ำฉีดเข้าไปนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเปลือกเขาจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ไม่ค่อยกรอบนะวันนี้ผมเลยใช้วิธีการเอา ก้อนหินนะครับใส่ไปในเตาด้วยแล้วก็ตอนที่อบเพื่อนๆจะเห็นว่าผมสาดน้ำลงไปนั่นคือน้ำร้อนนะครับเพื่อเพิ่มไอน้ำเวลาเราอบเนาะขนมปังประเภทนี้ต้องการการสปริงตัวจากไอน้ำนะครับโอเคตอนนี้เขาก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะกรอบไหมนะ โอเคครับ ก็ดีขึ้นนะครับดีกว่าไม่ได้ใช้ นะก็มีความหน้ายังกรอบอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมลองหั่นดูนะ อาจจะเป็นว่าผมโรย แป้งค่อนข้างหนาด้วย นี่นะครับเนื้อด้านในเนาะ แต่กลิ่นนี่คือกลิ่นแบบดีมากนะครับ สูตรนี้ผมใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผสมโฮลวีตไปด้วยนะครับ อบออกมานะครับก็ค่อนข้างสปริงตัวได้ดีเนื่องจากความร้อนที่ใช้เนี่ยค่อนข้างสูงเลย โอเคครับ เดี๋ยวผม ชิมรสชาติ โอเคครับโอ้ จากที่ชิมรสชาติไปนะครับ ตัว เนื้อขนมปังนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าจะมีความหนึบมากกว่านี้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยจะมีความนุ่มและมีกลิ่นหอมนะครับ ความนุ่มเนี่ยน่าจะมาจากการที่ผมใส่แป้งข้าวเจ้าเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ texture ก็จะแบบว่ามีความนุ่มแล้วก็หอมนะครับแล้วก็ได้กลิ่นของโฮลวีตนิดหน่อย นะครับรสชาติจะเค็มนะครับเหมาะกับการทำทานเป็นไส้คาว นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ลองทำดูนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ ใช้ได้เยี่ยม